ประเทศนี้มีใครทำเหมือนผมไหมครับ <laughs> ขอหล่อสักวันละกันครับวันนี้ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเราหรือต่างประเทศ กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้หัวข้อนะครับ มีใครทำเหมือนผมไหมครับ <laughs> ที่ไปที่มานะครับ เนื่องจากมี FC นะครับ มี FC บอกว่าใส่เนคไทฉาบฝ้าให้ดูหน่อยนะครับ ผมก็เลยจัดให้นะครับ เนคไทนี่ผมซื้อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> ซื้อมาถ่ายทำคลิปโดยเฉพาะเลยนะครับ สั่งมาจาก แอปหนึ่งนะครับแอปหนึ่งนั่นแหละ ใส่แว่นเหน็บเนคไทนะครับเหน็บในนิดหน่อยวันนี้ <laughs> เดินผ้ารอยต่อเมตร 20นะครับ ผู้ใดขอไว้ผู้ใด ต้องการเขามาเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดบอกไว้ว่าใส่เนคไทฉาบฝ้าเบิ่งแน่นี่เขามาเบิ่งผมเด้อนี่กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยละ <laughs> เดินผ้ารอยต่อเมตร 20นะครับ เหน็บแว่นตาอย่างนี้ครับเมื่อนี้ ใส่แว่นตาผูกเนคไท
ดำเนินตีดำเนินตี
รองเท้าเต็มสเต็ปรูปแบบนะครับ <laughs> เนื่องด้วยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใส่ชุดนี้แล้วมันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ เวลาจับฝ้ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไร มัน เอาเป็นว่ามันจะรู้สึกยังไงแล้วกันนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ อึดอัดมากเลยครับ <laughs> อึดอัดมากหายใจไม่ค่อยออกเลยนะครับ มันเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกครับ ไม่เหมือนทำใส่แล้วอยู่ในออฟฟิศนั่งในออฟฟิศตากแอร์เหมือน พนักงานออฟฟิศเขานะครับ ของเรา <laughs> คิดว่าอะไรจะคล้อยจะคล้องอยู่นะ เดินผ้ารอยต่อเมตร 20เสร็จนะครับ เราก็มาเดินผ้า รอยต่อทาง2 เมตร 40เลยนะครับ ต่อเลยครับ ในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้จะรวม เดินผ้าทางเมตร 20แล้วก็รอยต่อ2 เมตร 40นะครับ เป็นร่องยาว ก็เหมือนเดิมนะครับ
สวย
มุมนี้ สวยหรูเลยครับ มุมนี้งามครับ ใส่ปูนเข้าไปก่อนครับ รอบแรก พอให้แปะผ้าได้นะครับ จากนั้นเอาผ้าเทปยิบซ้ำแปะปิดรอยต่อนะครับ ปิดให้ตรงกลางรอยต่อนะครับ ฝ้าจะได้ไม่แตกร้าวครับผม งานเนี้ยบชุดเนี้ยบครับวันนี้ ฝาก FC เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เดินผ้าเสร็จครับ เราก็จะรีดปูนทับปูนเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้มันเต็มร่อง slope ครับ รีดปูนเข้าไปให้เต็มร่อง slope นะครับ เวลาดึงเกียงใหญ่มันจะได้ไม่ดึงยากนะครับ
คุณรังเกียจคนมีอดีตไหมคะ
หลังจาก ทับปูนรอบที่2เข้าไปแล้วนะครับทับปูนเข้าไปแล้วก็รอให้มันแห้งครับ รอให้มันแห้งจากนั้นเราก็จะลงเกียงใหญ่เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เห็นที่แปะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาด้วยความสงสัยนะครับรอยแปะๆนั่นก็คือรอยโป๊หัวน็อตนะครับหัวน็อตที่เรายึดฝ้าไว้ครับยึดแผ่นฝ้าไว้ครับ เป็นรอยหัวน็อต หลายท่านเขาไม่รู้ก็สงสัยถามเข้ามานะครับนี่มันเป็นรอยหัวน็อตครับ เราโป๊เพื่อให้มันเต็มนะครับเต็มหัวน็อต เวลาทาสีจะได้ เรียบเนียนไปทั้งผืนนะครับมันจะเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ ทาสีเสร็จครับอันนี้ได้เดินผ้าไว้หนึ่งรอบก่อนนะครับร่องนี้ได้เดินผ้าไว้หนึ่งรอบแล้วก็แห้งแล้วผมค่อยมาทับนะครับ เพราะว่า ปูนมันหมดพอดีนะครับปูนมันหมด ถังพอดีครับก็เลยต้องมาทับอีกหนึ่งรอบนะครับได้เหมือนกันครับยิ่งดีนะครับผม คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ